อัปเดตราคาเหรียญเจริญพรบนปี หกสาม รุ่นแรกของหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน ผมจะมาอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาเริ่มกันตั้งแต่เนื้อ ทองแดงนะครับอ่าเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงเล่นหาเปลี่ยนมือตอนนี้อยู่ที่ สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ต่ำๆก็ต้องมีประมาณ หมื่นสองพัน แล้วนะเพื่อนๆ ทำไมส่วนต่างเยอะจังเพราะว่า ถ้าเป็นเหรียญที่แบบสภาพเหมือนตอนแกะกล่องออกมาแบบเดิมๆใหม่ๆไม่มีการสัมผัสมือเลยนะเพื่อนๆ จะได้ราคาสูงนะครับเปลี่ยนมือตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอ่าถ้าใครมีสวยๆยิ้มเลยครับตอนนี้ใครมีเจริญพรบนเนี่ยยิ้มเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเนื้อทองฝาบาทนะเพื่อนๆเนื้อทองฝาบาทตอนนี้เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ